สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะให้ท่านสมาชิกเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ ประกันภัย ผมดัดแปลงประกันภัยเข้ามาเป็นกึ่งๆเอาประกันชีวิตมาบวกกับเครือข่ายนะ ผมเลยตั้งชื่อว่า ธุรกิจ MGM นะก็คือ Member Get Member ในเมื่อเราขายประกันภัยแล้วเรามีความรู้แล้ว เราก็ไปบอกต่อ อาชีพประกันภัยเป็นอาชีพที่มีรายได้ แต่อย่าคิดว่าขายอย่างเดียว เราความรู้ที่เราขายเป็นนะมาสอนสมาชิกนะให้มาสมัครเป็นสมาชิกติดต่อจากเรา นั่นเป็นเรื่องของธรรมชาตินะ เรา เคยซื้อประกันสมมติว่าประเภทหนึ่ง เราจ่ายเบี้ย 20,000 จู่ๆมาเจอศรีกรุงโบรกเกอร์นะ ให้เราสมัครเป็นสมาชิก แล้วให้ส่วนลดเราสักหน่อยหนึ่งสมมติเราจ่ายสัก 20,000 นะพอเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเราก็ซื้อในราคาสมาชิกก็อาจจะเหลือประมาณ 17,000 กว่า เป็นเรื่องปกติเราซื้อได้ถูกกว่าแล้วก็อยากจะบอกกับคนต่อไป เพื่อนเราญาติเราที่มีรถ เพราะฉะนั้นเราก็ชักชวนให้เพื่อนเราหรือญาติเรามาเป็นสมาชิกเราสิครับ พอมาเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเขาก็มีส่วนลดนะ เขาก็ไปบอกต่อเหมือนกันในเมื่อคุณชักชวนเพื่อนคุณมาเป็นสมาชิกต่อจากคุณคุณก็จะได้ค่าเราเรียกว่าค่าแนะนำ คุณก็จะได้ค่าแนะนำ 1% แล้วยังได้ค่าตำแหน่งอีก สูงสุดอีกไม่เกิน 6.7 นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้อธิบายตาม PowerPoint ทั้งหมด 7 หน้านี้ให้ท่านสมาชิกได้ทราบณตอนนี้เลยครับนะ ธุรกิจ MGM นะคือทางลัดสู่ความสำเร็จถ้าคุณสนใจนะครับนะระบบ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์คือทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณ นะ แหล่งที่มาของรายได้นะครับแน่นอนนะ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เราต้องขายก่อนเพื่อหาความรู้ จากการขายเองเราขายเองเราก็จะได้ค่าในหน้านะครับเพราะฉะนั้น การขายนะเป็นสิ่งที่มีรายได้แต่ไม่สามารถที่จะทำให้เรามีรายได้ได้มากขึ้นถ้าตราบใดเรายังขายเองเพราะคนเรามีสองมือ เพราะฉะนั้นถ้าเราขายได้แล้วเนี่ยนะมีความรู้แล้วต่อไปเราเริ่มสอนคนนะสอนคนเนี่ยนะธุรกิจนี้เราเรียกว่าเราแนะนำคนให้ติดตัวเรา ในเมื่อคุณเอาความรู้เอาประสบการณ์มาสอนเขาเนี่ยนะ ทางศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ให้ค่าสอนคุณนะเราเรียกว่าค่าแนะนำ 1% เพราะฉะนั้นในการที่คุณสอนเขานะให้เขามีความรู้เขาจะซื้อเขาจะขายเขาให้ค่าแนะนำคุณ 1% แล้วเขาไปบอกต่อล่ะนะบอกต่อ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 หนึ่งคนสามารถบอกได้เป็นร้อยเลย นะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเขาบอกต่อปุ๊บเนี่ยนะ เราเรียกว่าค่าสายงานนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะแนะนำสายงานมาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นจากสถิติออกมาแล้วว่าถ้าเกิดคุณแนะนำ100คนภายใน2ปีเนี่ยมันจะแตกไปเป็น 1,000 คนเลย นะไม่ต้องมากนะ มีเบี้ยแค่คนละ 2,500 ต่อเดือนนะครับอย่างน้อยๆนะ100 คนนะก็1.2 ล้านกว่าละ นะ 3-4% ที่เรามีรายได้ก็ 3-4 หมื่นละนะเพราะฉะนั้นสโลแกนผมมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะโอเค โครงสร้างการจ่ายค่านะ จ่ายค่าแนะนำ สมมุติว่า <coughs> วันนี้ คุณสมัครเป็นสมาชิกผม พอทันทีที่คุณสมัครปุ๊บผมให้นะ ในฐานะที่คุณเป็นสมาชิกคือระดับ6ระดับ6นะ คุณซื้อใช้เอง นะในเมื่อคุณเคยจ่ายเบี้ย 20,000 คุณมาเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยนะคุณก็จะจ่ายเหลือ 17,000 กว่า สมมติผมให้คุณส่วนลดสัก 12% นั่นนะ คุณก็แทนที่จะจ่าย 20,000 คุณจ่ายเหลือ 17,600 ในเมื่อคุณจ่ายถูกกว่าแน่นอนคุณก็แนะนำเพื่อนคุณแนะนำเพื่อนสัก3คนนะ เพื่อนคุณเคยจ่ายเบี้ย 20,000 คุณก็นำบอกว่ามาเป็นสมาชิกศรีกรุงดิคุณจ่ายเบี้ยเหลือ 17,600 เพื่อนคุณก็ดีใจเพื่อนคุณก็สมัครเป็นสมาชิกต่อจากคุณสมมติว่าคุณมีเพื่อนอยู่3คน นะ คนหนึ่งมีเบี้ย 20,000 20,000 กันนะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ค่าแนะนำ 1% จากเพื่อนคุณหรือเราเรียกว่าลูกทีมนะอันนี้เราเรียกลูกทีมติดตัว เพราะฉะนั้นเพื่อนคุณจ่ายเบี้ย 20,000 คุณจะได้จากเพื่อนคุณ 1% เป็นค่าแนะนำนะเป็นค่าแนะนำ 1% ของ 20,000 คือ 200 คุณก็จะได้จากเพื่อนคุณ 200 ไม่ว่าเพื่อนคุณจะซื้อจะขายคุณได้ก็ 1% ต่อชีวิต เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าชั้นลูก เพื่อนคุณ นะครับซึ่งเป็นลูกทีมคุณเนี่ย ก็มีความเข้าใจเหมือนคุณเลยก็แนะนำคนอื่นมา เราเรียกว่ากลุ่มนี้เรียกว่าหลานทีม หลานทีมเนี่ยนะ ลูกทีมแนะนำหลานทีมลูกทีมจะได้ค่าแนะนำ 1% คุณไม่ได้ โครงสร้างนี้ ให้เฉพาะค่าแนะนำ 1% ต่อชีวิตเลย คุณอาจจะ แนะนำใครก็แล้วแต่ที่เขามีบัตรในหน้า พอเขามาสมัครเป็นสมาชิกผมให้ระดับ5ซึ่งแซงคุณละ นะ หรือมียอดจู่ๆมาสมัครเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยนะมียอดเกิน 300,000 ภายใน3เดือนผมให้เป็นแบบ4ละ จะให้เป็นแบบ5หรือแบบ4ยังไงนะคน ที่แนะนำติดตัวหรือที่คุณแนะนำติดตัวผมก็ให้ค่าแนะนำคุณ 1% เหมือนกัน เมื่อเขาจะอยู่ในตำแหน่งไหน เขาจะแซงคุณขนาดไหนคุณยังได้ค่าแนะนำ 1% คุณ5ซึ่งเข้าใจระบบดีก็แนะนำ6มา2มา3คน6เราเรียกว่าหลานทีมของคุณ เป็นลูกทีมของ5เพราะฉะนั้นหลานทีมนะขาย นะคุณ5ก็จะได้ 1% จากลูกทีมของเขาเอง เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้เราให้แค่แนะนำติดตัว คุณ4ก็มีลูกทีม นะเรามีลูกทีมอยู่4คน เพราะฉะนั้น4คนนี้ขายคุณ4จะได้ค่าแนะนำ 1% ส่วนคุณไม่ได้เลย คุณจะได้เฉพาะค่าแนะนำติดตัวเท่านั้นเองติดตัว เราเรียกว่าชั้นลูกทีม หลานทีมจะไม่ได้ โครงสร้างการจ่ายค่าสายงาน ผมก็ทำเป็นตารางขึ้นมานะ วันนี้ คุณเข้าใจระบบดีคุณเข้ามาสอบเป็นสมาชิกผม นะ คุณได้ค่าตำแหน่งอยู่ระดับ6ระดับ6ไม่ ได้ค่าตำแหน่งเลย เราเรียกว่า 0% ถ้าคุณสามารถสอบบัตรในหน้าได้ ทันทีที่คุณสอบบัตรในหน้าได้เนี่ยผมให้ค่าตำแหน่งคุณ 3% นะครับแล้วก็ถ้ามียอดเกิน 300,000 ภายใน3เดือน จากทีมงานคุณ คุณก็ได้ 4% นะหรือ 900,000 ภายใน3เดือน หรือ 2.7 ล้านภายใน3เดือน หรือ6 ล้านภายใน3เดือน แล้วตอนนี้มีหลายๆท่านซึ่งไต่เต้าระดับหนึ่งแล้วซึ่งมีเบี้ยเดือนละ3 ล้าน3เดือน6 ล้านละก็เป็น40 ล้านละก็เลยต้องขยายเข้ามา อีก3ตำแหน่งก็คือ1บวกบวกและบวก บวก3บวกนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับ คุณเป็นสมาชิกผมคุณอยู่ระดับ6นะ คุณก็มีลูกทีมอยู่3คน เมื่อสักครู่นี้คุณได้ค่าแนะนำ 1% แต่ตอนนี้คุณได้ค่าตำแหน่งไม่ได้นะครับ ระดับ6แนะนำระดับ6ได้0ได้0นะครับนะ เพราะ6ต่อ6นะครับ ไม่มีค่าตำแหน่งครับ ยิ่งเป็นแบบ5ยิ่งไม่ได้อยู่ใหญ่ยิ่งเป็นแบบ4ไม่ได้ที่เมื่อกี้ได้คือได้ค่า แนะนำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ระดับ6เนี่ยนะ คุณไม่มีทางเลือกคุณต้องสอบแบบนี้หน้า เพื่อจะไต่เต้าให้เป็นแบบ5ให้ได้ นะสมมติว่าคุณสอบบัตรในหน้าปุ๊บเนี่ยนะได้ปุ๊บคุณเป็นแบบ5เลย แบบ5ทีนี้คุณเร็วละ คุณมีลูกทีมที่เป็นแบบ6เมื่อสักครู่นี้คุณกินค่าแนะนำ 1% แต่ตอนนี้คุณจะได้ค่าสายงานละเห็นไหม5กับ6ต่างกัน 3% คุณก็ได้ค่าสายงาน 3% จากลูกทีมของคุณ เพื่อนคุณที่เป็นแบบ5ที่คุณแนะนำเข้ามาเนี่ย คุณก็จะไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งเท่ากัน ที่มาสักครู่นี้ได้คือค่าแนะนำแต่ค่าตำแหน่งจะไม่ได้ ตำแหน่งเท่ากันจะไม่ได้ ลูกทีมที่เป็นแบบ6แนะนำหลานทีมที่เป็นแบบ6ด้วยกันนะ ลูกทีมคุณก็ไม่ได้ ข้อวิเศษก็คือ ถ้าคุณเป็นแบบ5ลูกทีมเป็นแบบ6หลานทีมเป็นแบบ6นะลูกทีมคุณไม่สามารถกินค่าสายงานกับหลานทีมได้ ก็เลยจำเป็นต้องหลีกทางไป หลีกทางไปเนี่ย หลานทีมคุณทั้ง3คนเนี่ยถ้าเกิดมีการขายเกิดขึ้น 3% ก็ส่งผลไปให้คุณ เพราะฉะนั้นค่าตำแหน่งเนี่ยมันกินทั้งหลานทีมเหลนทีมนะลูกทีมได้อย่างชั้นลึกเท่าไหร่ก็ได้ ไม่รู้จักจบนี่คือข้อพิเศษ เราดูใหม่ คุณจะขึ้นเป็นแบบ4ด้วยทีมงานของคุณไม่ว่าจะเป็นทีมงานลูกคุณหลานคุณเหลนคุณ ทั้งหมด ถ้ามียอดเกินนะ ถ้ามียอดเกินนะ 300,000 ภายใน3เดือน คุณก็จะขึ้นเป็นแบบ4นะครับแบบ4คุณก็มีลูกทีมเหมือนกันแบบ6แบบ6คุณกินค่าตำแหน่ง 4% ละ เพื่อนคุณที่เป็นแบบ5ทีนี้ต่างกันละคุณอยู่เหนือกว่านี่คุณก็ได้ค่าตำแหน่ง 1% นะอันนี้คือลูกทีมนะ เพราะฉะนั้นคุณยังได้ค่าแนะนำอีก 1% ต่างหากนะครับอันนี้เรากำลังอธิบายเรื่องโครงสร้างของค่าสายงาน หรือค่าตำแหน่งนะครับ ลูกทีมก็แนะนำหลานทีมมา3ท่าน แน่นอน3ท่านที่ขาย ค่าตำแหน่งลูกทีมคุณไม่ได้ สมมติว่ามียอดขายคนละ 20,000 20,000 20,000 นะ 4% คุณไม่ได้ คุณก็ได้แค่0นะเฉพาะลูกทีมคุณก็จะไม่ได้นะ เพราะในเมื่อไม่ได้ก็ต้องหลีกทางไป ค่าตำแหน่งหรือค่าสายงานจะส่งผลไปให้คุณเลย 4% ทั้งหมดเลยตั้งแต่ใต้ล่างขึ้นไป นี่ข้อดีนะครับ แล้วถ้าคุณเป็นแบบ3ล่ะแบบ2ล่ะแบบ1ล่ะ ระดับ 5 คุณกินก็ 1% เพราะตำแหน่งคุณต่างกัน เขาก็มีลูกทีม3ท่าน ลูกทีม3ท่านเนี่ยนะแต่ละท่านต้องให้เขา 4% อ่ะโทษให้เขา 3% เพราะต่าง6กับ5ต่างกัน 3% แต่องค์กรนี้ทั้งองค์กรเลยต้องจ่ายคุณ4 1% ทั้งองค์กรเลย นี่เขาวิเศษใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะกินทั้งองค์กรของลูกทีม ทั้งองค์กรเลย ถ้าลูกทีมคุณแบบเป็นแบบ5คุณก็จะกิน 1% ทั้งองค์กรเลย โครงสร้างตามแบบ MGM นะครับนะ จะแบ่งออกมาเป็น6ขั้นแต่เดี๋ยวนี้ผมมีเพิ่มอีก3ขั้นละเอาเป็นว่าวันนี้ผมอธิบายแค่6ขั้นตอนนั้นบอกนะ วันนี้คุณฟังแล้วพอใจคุณก็สมัครเป็นสมาชิกผม นะระดับ6 Member เป็นสมาชิก ผมไม่บังคับยอด ผมให้ส่วนลดมาตรฐานสมมติว่าคุณประกันอยู่กับก ผมให้ส่วนลดคุณ 12% นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจ่ายเบี้ย 20,000 คุณลดไปเลย 12% คุณจะเหลืออยู่ 17,600 คุณเคยจ่ายเบี้ยคนอื่น 20,000 นะ แล้วมาเจอผมนะผมให้คุณในฐานะที่เป็นสมาชิกให้ส่วนลดคุณ 12% คุณจ่ายเหลือ 17,600 คุณดีใจแน่ คุณก็ไปบอกต่อเพื่อนคุณญาติคุณคนที่คุณรู้จักที่มีรถให้มาเป็นสมาชิกผม เพราะฉะนั้นเขาก็มีส่วนลดเหมือนกับคุณอ่ะสมมติว่า 12% เหมือนกันเขาได้ส่วนลดจากคุณละก็คือส่วนลดมาตรฐาน แต่คุณจะได้ค่าแนะนำก็ 1% จากคนที่คุณแนะนำติดตัวคุณจะได้ก็ 1% ต่อชีวิตเลย นะ คุณไปสอบบัตรนายหน้าให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับพอทันทีที่คุณสอบบัตรนายหน้าได้นะ ผมให้ค่าตำแหน่งคุณ เป็นระดับ5ซึ่งมีค่าตำแหน่งอยู่ 3% ทีนี้ถ้าคุณมีบัตรนายหน้าปุ๊บเนี่ยนะคุณแนะนำเพื่อนคุณที่เป็นแบบ6จะเป็นกี่คนก็แล้วแต่นะครับถ้าเพื่อนคุณขาย คุณได้ค่าตำแหน่ง 3% แต่ถ้าเป็นเพื่อนคุณที่ติดตัวคุณเนี่ยคุณได้ค่าแนะนำอีก 1% รวมแล้วเป็น4สมมติว่าเพื่อนคุณที่อยู่ระดับ6มียอดขาย 20,000 คุณได้3บวก1เป็น 4% ละคุณได้800ละ คุณขึ้นระดับ5ด้วยการที่สอบบัตรนายหน้า นะต่อไประดับ4ระดับ4ก็คือคุณจะขายคนเดียวก็ได้ภายใน3เดือนให้มียอด 300,000 คุณก็ขึ้นไประดับ4คุณก็ได้ค่าตำแหน่งอีก 4% แต่ถ้าคุณจะไม่ขายเลยไม่ได้บาทหนึ่งก็ได้ ใต้ล่างที่เป็นแบบ5คุณหรือแบบ6คุณขาย ให้ได้ 300,000 ก็จะส่งผล ดันตำแหน่งให้คุณเป็นแบบ4คุณก็จะได้กินค่าตำแหน่ง 4% ถ้าเป็นลูกทีมติดตัวก็ได้อีก 1% เป็นค่าแนะนำ คุณอยู่ระดับ4แล้วคุณจะขายคนเดียวก็ได้ให้ได้900,000ภายใน3เดือน หรือเดือนเดียวก็ได้คุณก็ขึ้นเลยระดับ3เลย หรือคุณไม่ขายแม้แต่บาทหนึ่งลูกทีมหลานทีมเหลนทีมที่อยู่ใต้ล่างคุณเนี่ยทำยอดให้ได้900,000ภายใน3เดือนก็จะดันคุณขึ้นเป็นแบบ3เป็นผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร คุณจะได้ค่าตำแหน่ง 5% เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ลูกทีม ที่คุณแนะนำติดตัวคุณได้5บวก1เป็น6แต่ถ้าเกิดเป็นหลานหรือเหลนหรือโหลนเนี่ยคุณได้ค่าตำแหน่ง 5% ถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นแบบ6เช่นเดียวกัน คุณจะขายคนเดียวก็ได้ให้ได้2 ล้าน 7ภายใน3เดือน นะ6ล้านภายใน3เดือน เพราะฉะนั้นคุณจะขายคนเดียวให้ได้2 ล้าน 7ภายใน3เดือนนะหรือคุณไม่ขายเลยไม่ได้บาทหนึ่งใต้ล่างนะตั้งแต่ระดับ3ลงไป ถ้าก็เกิดก็ทำได้นะ900,000ต่อเดือน3เดือน2 ล้าน 7ก็จะดันคุณขึ้นตำแหน่งระดับ2พอคุณขึ้นระดับ2ปุ๊บเนี่ยนะคุณได้ค่าตำแหน่ง 5.5 แล้ว ถ้าเป็นลูกทีมติดตัวคุณได้1เป็น 6.5 เช่นเดียวกันคุณจะขายคนเดียวให้ได้6ล้าน หรือคุณไม่ขายแม้แต่บาทหนึ่งก็ได้ภายใน3เดือนลูกทีมใต้ล่างคุณหรือเป็นหลานทีมหรือเหลนทีมของคุณเนี่ยถ้ามียอดขายเกิน6ล้านก็จะดันตำแหน่งให้คุณเป็นระบบ VP รองกรรมการฝ่ายบริหาร นะคุณก็จะได้นะ 6% เป็นค่าตำแหน่ง รวมค่าแนะนำเลย 1% ถ้าเป็นลูกที่ติดตัวคุณ นะครับ โครงสร้างนี้ผมทำขึ้นมา เพื่อให้แต่ละคนไต่เต้าตำแหน่งใครขึ้นมาระดับ3ด้วยยอด 900,000 ภายใน3เดือน ก็เดือนประมาณ 300,000 ถ้าเกิดเดือนนี้คุณทำได้นะเดือนหน้าคุณทำได้แค่100,000 เดียวถามว่าตำแหน่งลดไหมผมเชื่อนะว่าถ้าเป็นโครงสร้างอื่นหรือเป็นขายตรงแบบอื่นลดตำแหน่งคุณแน่ แต่ที่นี่ไม่ลดครับที่นี่ขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลดนี่คือข้อวิเศษนะที่เราให้กับสมาชิก เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นได้ว่าประกันภัยรถยนต์เนี่ยมันถูกกฎหมายบังคับ นะครับ เพราะฉะนั้นปีหน้าเขาต้องต่อประกันกับผม ปีหน้ามันจะมีลูกค้าใหม่ เพราะฉะนั้นจากสถิติของผมคือปีนี้ถ้ามียอด 900,000 ปีหน้าเป็น 1.8 ล้าน เป็นเรื่องปกติเลย เพิ่มมากกว่าด้วย เพราะเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราสร้างนอกจากงานต่ออายุเรายังมีทีมงานที่เราสร้างใหม่หาตัวเลขใหม่ด้วยแล้วตัวเลขได้มากกว่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นมีตัวแทนอยู่หลายๆท่านที่มีรายได้นะเลยแสนต่อเดือนนะภายในปีครึ่งภายใน2ปี แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมีคนมีรายได้เดือนหนึ่ง 300,000 กว่ากับ 400,000 อยู่ที่นี่แค่4ปี เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่น่าทำไม่มีธุรกิจไหนนะที่เป็นธุรกิจที่สินค้าเงินสด ไม่มีหนี้สูญ สินค้าเราไม่มีไม่ต้องสต็อกสินค้า กฎหมายบังคับให้รถทุกคันต้องซื้อประกันภัยด้วยนั่นคือเขาต้องนึกถึงเรา มีเหตุผลไหมถ้าบี้เราถูกกว่าคุ้มครองดีกว่าบริการเยี่ยมกว่าเขาไม่ซื้อกับเรา เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นโครงสร้างระบบ MGM นะ ที่ผมบรรยายท่านฟังนะ ให้ท่าน ศึกษาดู แล้วมีอะไรไม่เข้าใจโทรหาผมผมชื่อศรีกรุงอรุณสวัสดีครับนะเบอร์โทรศัพท์ผมนะ 089 777 4986 ขอบคุณครับ